วัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้มีอยู่สี่ข้อนะครับผมข้อแรกก็คือเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับผมวันปีใหม่ปกาเกอะญอตามจันทรคตินะครับผม อันที่สองก็คือเป็นพื้นที่นะครับผมในการฟื้นฟูสืบสานและสื่อสารวิถีวัฒนธรรมของคนปกาเกอะญอนะครับผมอันที่สามก็เป็นพื้นที่เช่นกันนะครับเป็นพื้นที่ที่ทำให้เด็กและเยาวชนนะครับผมได้มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมและได้ใช้เรียนรู้ทักษะทางวัฒนธรรมด้วยนะครับส่วนอันที่สี่ก็เป็นการ เวทีเสวนา ทางสาธารณะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยน ข้อมูลนะครับผมอนาคตของพื้นที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาแล้วก็เราหวังว่าพอมันเกิดพื้นที่เหล่านี้เนี่ยเวทีเหล่านี้กิจกรรมแบบนี้จะไม่ใช่กิจกรรมเดียวแล้วก็จบนะครับจะมีกิจกรรมที่ต่อเนื่องแล้วเราคุยกันต่อแล้วคาดหวังจริงๆจะเกิดแผนแม่บทการพัฒนาพื้นที่มีจิกคีอย่างมีส่วนร่วมของหน่วยงานรัฐหน่วยงานภาคประชาชนนะครับผมองค์กรศาสนาและองค์กรหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องด้วยครับผม
อยากฝากอะไรกับพี่น้องปกาเกอะญอและเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับ
ครับผมคิดว่าปัจจุบันเราอยู่ในศตวรรษที่ 21 เนาะเพราะนั้นศตวรรษที่ 21 เนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้คือหนึ่งรู้จักสิทธิของตัวเองเนาะตระหนักในสิทธิของตัวเองว่าสิทธิอันพึงมีพึงได้ของเราสิทธิทางวัฒนธรรมสิทธิทางเศรษฐกิจสิทธิทางการศึกษาอะไรเรามีอย่างไรบ้างอันที่สองก็คือเราจะต้องเรียนรู้เรื่องของรากเหง้าวิถีวัฒนธรรมของตัวเองอันที่สามคือเราต้องเท่าทันการเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาเนี่ยมันมีทั้งบวกมีทั้งลบมีทั้งเทาแต่เราจะทำอย่างไรที่ไอ้ที่สิ่งที่ดีๆเราจะใช้สิ่งที่ไม่ดีเราจะกรองและเราจะป้องกันมันยังไงบ้างผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญและในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เราต้องมีอย่างน้อยสัก 4 C นะฮะ C แรกเนี่ยก็คือเรื่องการสื่อสารเพราะฉะนั้นผมให้การสื่อสารนะสื่อสารให้กับเพื่อนๆที่เป็นสื่อมวลชนแล้วก็สื่อที่อยู่ในมือเราเนี่ยเราใช้เป็นประโยชน์ได้อย่างไรนี่ประเด็นแรกนะสื่อเรื่องราวคนปกติให้คนรู้จักได้ยังไงอันที่สองเรื่องของการสร้างความร่วมมือก็คือเรื่องของเราใช้ว่า collaboration นะครับผมการสร้างความร่วมมือเราอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับเราต้องมีหน่วยงานรัฐนะครับผมเราต้องมีหน่วยงานภาคเอกชนภาคธุรกิจที่เข้ามาทำงานร่วมกับเราอันที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของ creative เป็นเรื่องของการสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆการสร้างสรรค์วัฒนธรรมใหม่ๆการสร้างสรรค์เศรษฐกิจใหม่ๆนะครับผมนี่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เราอยู่รอดอยู่ร่วมได้นะครับผมส่วนอันสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของเราใช้ว่าเป็น critical thinking นะเป็นเรื่องของการวิพากษ์การวิเคราะห์การกลั่งการกรองสิ่งที่เข้ามาในชีวิตว่าอะไรที่ดีกับเราอะไรที่ไม่ดีกับเราเราจะแยกแยะแล้วเราจะใช้สิ่งที่ดีเราจะป้องกันสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้แหละครับผมจะทำให้เราอยู่ร่วมอยู่รอดในสังคมที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมีศักดิ์ศรีของความเป็นชาติพันธุ์ได้ครับผมด้วย
2
อาจารย์ตาบดิบคณบดีคณะสื่อสารของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับผมพี่หนุ่ยนะครับผมอยู่ข้างหลังนะครับผมแล้วก็ทีมนะครับผมมาร่วมกับพวกเรานะครับผม แล้วก็ทีมของ
นี่ครับ มาตัวนี้
ผู้นำคริสตศาสนาทุกท่านนะครับท่าน บุญนงสุริยะชัยพันธ์นะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เขตอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับท่านหัวหน้าส่วน ราชการหัวหน้าหน่วยงานวิสาหกิจนะครับท่านผู้บริหารสถานศึกษาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล บ้านจันทร์นะครับพร้อมทีมงานผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านจันทร์นะท่านกำนันตำบลบ้านจันทร์ท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับท่านคณะครูจากมหาวิทยาลัยทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ นะครับทางองค์กรมูลนิธิประชาคมต่างๆที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับก็วันนี้ก็รู้สึกมีความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสได้มาเป็นประธาน ในพิธี ปีใหม่ปกาเกอะญอในวันนี้นะครับก็ทางผู้จัดแจ้งว่าเป็นครั้งแรกที่ทางหมู่บ้านบ้านหนองเจ็ดหน่วยโดยเฉพาะชุมชนคริสเตียนมีการจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับในความตั้งใจและก็ความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกฝ่ายที่ทำให้งานครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ของอำเภอกัลยาณิวัฒนาของเราต้องนำเรียนอย่างนี้นะว่าเรามีอยู่ 3 ตำบล 22 หมู่บ้านนะครับประชากร 12,900 กว่าคน นะครับแล้วก็ความเชื่อในพื้นที่เรามีหลากหลายนะครับทั้งศาสนาคริสต์ทั้งศาสนาพุทธนะครับทั้ง มีทั้งผสมผสานแล้วก็มีเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมที่เราสืบทอดกันมานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมของพี่น้องชนเผ่า